สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JOHNiO GG นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปว่าระดับท็อป 10 เนี่ยเขาใช้นักเตะคนใดบ้างนะครับ แต่ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆก่อนนะครับ ตั้งแต่ปล่อยคลิปออกไป 3 คลิปก็มีเพื่อนๆนะครับ ได้ให้ความสนใจพอสมควร มีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนหนึ่งนะครับทำให้ผมมีกำลังใจที่อยากจะทำคลิปต่อไปนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆ คนมากนะครับ กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ผมได้ทำการรวบรวมข้อมูลนักเตะที่ระดับท็อป 10 ใช้ในการไต่ระดับจนถึงวันนี้นะครับใน VS Attack พบว่านะครับแผนที่ระดับท็อป 10 ใช้นะครับจะเป็นแผน 352 โดยมีคนใช้อยู่ทั้งหมด 6 คนนะครับ นอกจากนี้นะครับก็เป็นแผน 4231Y 433 Attack และ 3412 นะครับ ดังนั้นนะครับผมจึงเลือกแผน 352 นะครับ เป็นแผนในการรวบรวมนักเตะที่ระดับท็อป 10 ใช้กันนะครับ โดยในตำแหน่ง goalkeeper ก็จะเป็นมิลินโควิกซาวิกยูฟายูโรปาลีกใช้กันอยู่ทั้งหมด 8 คนนะครับ กองหลังตำแหน่ง CB มีทั้งหมด 3 คน คนที่ 1 นะครับก็เดลิท Ultimate TOTY มีคนใช้ 10 คนครับ อันดับ 2 ก็ฟานไดนะครับ Ultimate TOTY เช่นกัน มีคนใช้ 10 คนครับ ส่วนลำดับที่ 3 ในตำแหน่ง CB ก็เป็นโคแมนเป็นไอคอน มีคนใช้จำนวน 3 คนครับ มาที่ตำแหน่ง LM นะครับ ก็เป็นริชาริสันคานิบาลมีคนใช้ทั้งหมด 5 คนครับ ตำแหน่ง RM เป็นแกเรตเบล มาคีสตาร์มีคนใช้ทั้งหมด 6 คนครับ ตำแหน่ง Center Defense Midfield จำนวน 2 คนก็คือกองเต้นะครับ Ultimate TOTY มีคนใช้จำนวน 5 คน แล้วก็โจเซฟกวาดิโอลาไอคอนมีคนใช้ทั้งหมด 4 คน ส่วน Center Attack Midfield นะครับ ก็เป็นตำนานของเราเช่นกันนะครับ ก็คือซีดาน มีคนใช้ทั้งหมด 7 คนครับ ในส่วนของกองหน้าจะเป็น striker จำนวน 2 คน ก็จะเป็นเฮนริกลาซันไอคอน มีคนใช้ทั้งหมด 6 คนครับ และก็โรนัลโด Ultimate TOTY มีคนใช้ทั้งหมด 5 คนครับ โดยผมได้จัดเป็นรูปได้ตามนี้นะครับ ต่อไปเราก็มาเช็คราคาของนักเตะนะครับ โดยนักเตะที่เป็นไอคอนเนี่ยเราไม่สามารถซื้อขายได้นะครับ ผมก็จะเลือกตรวจสอบราคาเฉพาะในนักเตะที่เราสามารถซื้อขายได้นะครับ โดยจะประกอบด้วย ฟานได เดลิท กองเต้ ริชาริสัน โรนัลโด และมิเลนโควิกซาวิกนะครับ รวมแล้วทั้งหมด 6 คนนะครับ มาดูกันเลยครับว่าจะมีราคาในตลาดเท่าไหร่ มีนักเตะคนใดบ้างครับที่ตรงกับแผนที่เพื่อนๆใช้อยู่ หรือตรงกับความต้องการที่เพื่อนๆสนใจอยู่บ้างไหมครับ ลองนำไปจัดทีมดูนะครับ ว่าจะได้เป็นอย่างไร ถ้ายังไงก็เอามาอวดกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ในสัปดาห์หน้าจะเป็นนักเตะคนใด เดี๋ยวผมจะนำมาเสนออีกนะครับ ขอฝากช่อง JOHNiO GG ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ